เฮานี่เฮาเฮา
บีเอบีเอบีเอ
เฮาเฮานี่เฮานี่ เอ้เฮาชื่อเฮาเฮา
เฮา
เฮา
ทำทะระรำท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 ำเรามาดูใน อี พี สอง เก่งนะลูกเก่งนะลูกรีบเดินนะลูก อี พี สอง
เก็บ เก็บบนดู
อ้าวจามจาม ย่างไม่หอดได้ครับนี่ อ๋อ เลี้ยวซ้ายหนีนะ อ๋อ เอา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  เอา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  เฮ้ย ยกยกสองขาเป็นด้วยนะ เฮาก็คือให้นิ่งนะครับ
เฮานิ่งครับสวัสดีครับก่อนครับผมครับสวย ครับ ครับ
ดูฮะสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีฮะผมชื่อเพิ่มครับ ผมกำลังจะเก่งขึ้นเรื่อยๆครับ ชายเพิ่มครับ กำลังจะเก่งขึ้นเรื่อยๆครับ ชายเพิ่มครับ
บีเอบีเอ
เฮาเฮานี่เฮา
เฮา
เอ้เฮาชื่อเฮาเฮา เฮา เฮาเฮาเอ้เฮาเอ้
เอา
ครับก่อนครับนี่ครับสวยหมดครับสวยครับ
เออเสียงเริ่มแบบ
ครับสวยเออ
เสียงเริ่มดีแล้วครับ ไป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  เอาเฮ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 า เอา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  เอาเอา เอา เอาเอา แบงค์ยี่สิบเพิ่มบอก
อยู่ซื่อๆนี่
ช่วงนี้เอาแบงค์พี่เขียวไปก่อนครับ
เก็บ
ยังไม่เก่งนะครับพี่บัวพี่ชื่นพี่โน
เก็บ เก็บเก็บ
ลุกขึ้นมาเอาเก็บ
เออ
บนสูง
เออ
สูง
เอ
เออ
อ
เล่าดีครับ
นะครับมันเป็นเจ้าจับเองนี่เชื่อวะ ถ้าถ้าเป็นคุณจับเองนี่เชื่อไหม
นี่ยังไงสดบ่นี่
บอกถ่ายวิดีโอเองเหรอ
แต่สวัสดีเลยกันนี่
ไม่ จอบได้สิสวัสดี ถ้าเป็นคุณถ้าเป็นคุณไลฟ์เองเอ้ยถ้า
จบจบแต่สวัสดีเลยกันนี่
สวัสดีโซจอ
ถ้าเป็นคุณ
จบจบแต่
จับเองนี่
จบแต่ขาหนาเลยเลย
เอ่อ นิ่งๆไหมครับ
นิ่งครับผม
ฮะ
ไม่นิ่งไม่ได้แล้ว
หมายถึงว่าควานนิ่งช้างไปแล้ว
ไม่เป็นไรหรอกเชื่อรัก
โอ้โห โอ้ยสิงกำลังกลับบ้านครับ อยู่นู่นครับ
โอ้ย โอ้ย
อาจิก
โอ้ยไปละโอ้ยโอ้ย
นี่นะครับ อ๋อครับดูครับดูครับ
เออ
อืมนิ่งไหมทีนี้ครับนิ่งไม่นิ่งครับ นิ่งไม่นิ่งก็ดูเอานะครับ นิ่งไม่นิ่งก็ดูเอานะครับ
โอ้ยต้องเตือนก่อนจ้าโอ้ย
นี่นะครับ
โอ้ย โอ้ย
<laughs> ยกมือยกมือ <laughs> เยี่ยมเยี่ยม
หัวแม่มาอะไรหัวโอ้คือเล่น
โอ้
เด็กตากูคือมือคือ
อยากหัวแล้วน่ะ
ว่าเกี่ยงเลยโอ้ย
รถหลีกรถด้วยรถติดช้างด้วย
ใส่เพิ่มครับใส่เพิ่ม
เอา
เออเฮ้าเฮ้าเฮ้าเออ
ครับก่อนสวัสดีครับสวยครับก่อนครับผม ครับสวยครับก่อนครับสวยครับ เออ อ้าว คลาดนี่เถิด โน่ไปหาคลาดเลย ไอ้พ่อเด้อก่อนลำเลยทุกเอ้า
โอ้โห ลูกสมุนครับ
ปั๊บกลัวเลย
ฮะเขาเปลี่ยนยางสิบ่ซาเล้ง โอ้พี่น้องเอ้ย
เอาเดิน อ้อมประมาณนี้อ้อมไปนู่นนะครับ
ไอ้นะไอ้
งั้นงั้นงั้น เตรียมครับงั้นงั้นงั้น บิดเป็นยกครับบิดเป็นยก
เออ
เออ
คอยน้ำมานะจิงอยู่ฮะจี
เออ ฝั่งฝั่งหนึ่งให้ช้าๆอีกฝั่งหนึ่งดึงอย่างเดียว
อ่า
เออเออ
โอ้ยโอ้ย
เออลองละลองละลองเรา
กล้องแล้วกล้องแล้ว กล้องแล้วเอาเอาหนึ่งเอาเอา
คนยากก่อสร้างเลยเอาเอา
เอา เอาเอาสวัสดีครับก่อนครับผมครับก่อนครับสวยครับ
ครับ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 สวัสดีครับไง
ครับสวยคร
ครัั
บเออนี่ย้ำมงเก๊กเออ
บ เฮ็ดคือลิ้นปิงนี่
ยังลิ้นปิง บอสูตรสูตรเพิ่นนี่สร้างยางก้อนสูตรเพิ่นนี่ สูตรเพิ่นสร้างยางก้อนมาแลน้ำ
อะไรนะ
ควานวิ่งตามครับสูตรสูตรนะครับ
โอ้ยเออนี่ โอ้ย โอ้ยไม่ไม่โอ้ย
<laughs> สูตรนะครับครับ
รักงานนำสอง
โอ้ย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 เอา อาจารย์เอา
โอ
เอาหนึ่งเอาหนึ่งเอาใจเย็นลูกใจเย็นเอา
้
เอาตีวะเหรอใจเย็นเอาเอาเก็บเก็บเก็บ
เย็บบน บน เจ้าคือบ่เอาเงิน
อืม
บ่ใหญ่หำเจ้า มานี่อุ้ย เก็บไหมเก็บเก็บเก็บบน
บนสูง
บน
เออ
ครับด้วยครับก่อนครับสวยครับ
เออ
เอาสวยครับสวย
ก่อนครับ ครับครับ
เอาแบงค์ใหม่แบงค์ใหม่
เออ
ครับสวย
แบงค์ใหม่ครับแบงค์ใหม่
ครับสวยครับสวย
ครับสวย ครับสวย
อ้าว ครับสวยแล้วครับเออ
ตอนนี้กำลังลวนอยู่
ลวนลวนก็จะโกง
<laughs> เจ้าของ สงสัยเฝ้านะครับนี่ ไหนจะช้าง ไหนจะแม่ช้าง ไหนจะแม่ของลูกอีกครับผมโอ้โห ที่สำคัญนี่คือแม่ของลูกนะครับ
โอ้ยเออนี่เออ
เออ
จะได้ท่าเร็วงาม
แจกล้างเออข้างแล้ว
เพิ่นเพิ่นหายแล้วบ่ท่องไปครับ
หายแล้วครับ
เขาว่าจะเข้าจับอยู่มันเข้าเลย
นี่แหละอีกใกล้ๆนี่แหละครับเดี๋ยว ประมาณสัก สามสี่วัน
นี่ดินี่ดิเดินมาข้างหลังเลยดิ
อืม
เรื่องที่ยัง
ชายเพิ่มครับชายเพิ่มเดิน เอาเอาเออไอ้ดิ้งค่อยนะ รู้จักไม่ค่อยๆนะ ใช้ ครูฝึกมีอยู่สามสี่ท่านนะครับ ส่วนสีสีเขียวนี่คือ เจ้าของช้างนะครับเขาอยากให้เจ้าของช้างมา ยืนอยู่ด้วย มาซึมซับนะครับให้ช้างเนี่ยกลัว ช้างนั้นไม่ได้กลัวเจ้าของ ไม่ได้เชื่อฟังไม่ไม่ได้พูดกลัวนะเชื่อฟัง ช้างนั้นไม่ได้เชื่อฟังเจ้าของ
แบ่งมาทางนี้นะเด้อ ห้าร้อยกับเยอะดีเมาหลาย สามแสนแบ่งมาเนี่ยห้าร้อย แล้วจะเอาหลาย
เจอแล้วลบรัวแล้วลบรัวแล้ว
ไปไป ไปไป
ทางพอดีเลยฮะ
เอาละครับเดี๋ยวติดตามชมในตอนต่อไปเดินเข้า ข้างในนี้นะ สวัสดีครับ